ตอนนี้เรามี Discord แล้วนะ ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลย เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Lelouch กันนะ แต่ก่อนอื่น ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมนะครับนะสคริปต์ในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกม Anime Power Defense กันอีกแล้วนะ เจก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาดูเจ้า Lelouch กันนั่นเองนะ สำหรับ Lelouch นะเป็นตัวละครหนึ่งที่กูค่อนข้างคาดหวังมากๆเลยนะว่ามันจะเก่งเนาะเพราะภาพจำของกูเลยเด็กก็คือ Lelouch ใน AA นะเป็นตัว Secret นะเป็นตัวละครที่โคตรเท่นะคือ summon lane summon เดินเลนอ่ะแล้วก็อัพตันเนี่ยสามารถเสกเป็นหุ่นยนต์มาได้โคตรเท่เลยนะกูค่อนข้างคาดหวังมากๆเลยนะสำหรับเจ้า Lelouch นะ ก็ร่าง shiny แม่งเป็นร่างขาวนะค่อนข้างเท่เหมือนกันเนาะในเกมเนี่ยชื่อว่าซีโร่นะเป็นตัวละครระดับ Exclusive เนาะแล้วก็เป็นตัว ground นะคือวางปุ๊บเดี๋ยวไม่ตีแอร์นั่นเองเป็นตัวตีเวทแล้วก็มีธาตุเป็นลักซ์นะหรือว่าธาตุแสงมี buff เป็น Celestial เนาะจริงๆเนี่ย buff ที่เหมาะกับพี่แกเนาะคือ buff ต้นไม้ไม่ก็ buff โซเวเลียนนะแต่ว่าได้แค่นี้แหละเพราะว่า reroll หมดนะเดี๋ยวค่อย ไปลงกับร่าง shiny เอาดีกว่านะแล้วก็ เวลตัน 30 เนาะแล้วก็ stat เป็น Double S Double S แล้วก็ Double S นั่นเองนะยังไม่ max tier เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปอัปเกรดก่อน อัปเกรดให้มัน max tier ก่อน โอเค max tier เรียบร้อยละ อัพไปเถอะของมันเหลือนะ passive ดีกว่าเนาะ passive ถ้าสมมุติถ้าราชาไม่ใช่หัวหน้า แล้วเขา ช่างมันเถอะเราอ่านภาษาอังกฤษดีกว่า If the king does not lead how can he accept his subject to follow นะ เป็น passive ที่จะทำการ buff unit ที่อยู่ในระยะ 10% damage แล้วก็ลบ cooldown กับระยะไป 20%นะ แล้วก็ Give Absolute Obedience นะ ทุกการโจมตีเนี่ยจะทำการแปะ Give นะ Give นะ จะทำการแปะเป็น Knockback Slow Stun หรือว่า Absolute Obedience นะทำการ Knockback ผลักมอนไปข้างหลังเนาะ Slow ทำให้มอนเนี่ยเดินช้าลง 15%เป็นเวลา 5 วิ Stun ทำให้มอน Stun 2 วินะ แล้วก็ Absolute Obedience นะ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งการโจมตีจะทำให้มอนที่ถูก mark เนี่ยจะทำการ mark มอน 25 วิ ถ้าสมมติว่าโดนฆ่าในขณะที่ยังมีไอ้ mark นี้อยู่เนี่ย จะทำการปลุกขึ้นมาให้อยู่ในการควบคุมของเจ้า Lelouch นะ ก็คือมี summon นั่นเอง อ้าว แค่พูดว่ามี summon กูก็อุ่นใจแล้วเว้ย damage ครึ่งหนึ่ง ของเลือด ไม่แน่ใจนะว่าอ้างอิงจากตัว Lelouch หรือเปล่านะ ก็อันนี้ก็เท่นะ มี summon เนี่ย แต่ดูทรงน่าจะไม่ใช่ summon ทหารว่าแบบ หมายถึงว่าโมเดลเป็นทหารเนี่ยน่าจะเป็นโมเดลมอนใน map นะ ก็สำหรับเรื่องของ cosmetic เนาะ อ่ะก็เป็นประมาณนี้เนาะตัวละครเราก็จะเอาชุดพี่แกมาใส่มีท่า act มีหน้ากากนะก็คือโดยรวมแม่งค่อนข้างที่จะเท่เลยนะแต่กูมองว่าร่าง shiny มันเท่กว่าเว้ย โมเดลให้เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้า Lelouch นะ ก็เท่เท่ดีดูดีมีทรงดูดีมีทรงเนาะสำหรับร่าง shiny เนาะก็ไม่ต้องหาอื่นไกลก็ให้มาดูตรง Awake นะนี่ร่าง shiny ก็เป็นแบบนี้เลยนะก็คือโคตรเท่อะ ร่าง shiny เท่มากไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาเติมนะครับพี่รูส shiny นะ ซึ่งวิธีการได้เนาะมันก็เป็นตัวละครใน Battle Pass นั่นเองนะเวลที่50เนาะ ปุ๊บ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 นี่เวลที่50เลยนะอันนี้ก็เป็นร่าง shiny เนาะโดยวิธีการเก็บแต้มเนาะก็เป็นการที่เราทำการฆ่ามอนแล้วก็ เคลียร์ quest ต่างๆนั่นเองนะประมาณนั่นเนาะ ก็เคลียร์เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่านะว่าสำหรับเจ้า Lelouch เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะหลังจากที่พูดมันมานานนะโคตรคาดหวังอะก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้า Lelouch เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เอาจริงๆป้าแค่เห็นว่ามันสามารถโคลนมอนได้แล้วก็สามารถ buff เพื่อนได้กูก็มองว่ามันเก่งแล้วก็ค่อนข้างเจ๋งแล้วนะ ค่าวางของพี่แกนะอยู่ที่ 2,000 นะก็เดี๋ยววางกันเลย ปุ่ม damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3,600 นะระยะ 43 cooldown 5.4 วิวางขั้นแรกเนี่ยตีแบบ circle เนาะตีพื้นเดียวไม่ตีแอร์นะ passive ก็อย่างที่บอกไปเลยนะ ไอ absolute อันเนี้ยคือเอาง่ายๆนะก็คือมีโคลนมอนมี knockback แล้วก็มีเป็นเรื่องของ slow stun แล้วก็โคลนมอน คิดแค่นี้พอแอนิเมชันเป็นไง กูไม่รู้นะว่า นี่ไง summon มาละแอนิเมชัน ก็เป็นการเหมือนโยนลูกอะไรไม่รู้ใส่มอนนะมันจะมีขี่หุ่นยนต์ไหมอ่ะคืออยากให้มันมีขี่หุ่นยนต์อ่ะ เป็นการโยนลูกอะไรไม่รู้ใส่มอนนะ นี่ไงแล้วก็จะเป็นการโคลนมอนออกมาไอ absolute อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เลือดมอนมันประมาณ 3,700 3,800 ตอนนี้ damage มันเท่าไหร่ 3,600 โอ้ยก็ใกล้เคียงนะก็คือ damage ใกล้เคียงไม่ได้ต้องเรียกว่าเลือดของมอนเนี่ยใกล้เคียงกับ damage Lelouch นะ แต่ถ้าอะไรเป็นการโยนอะไรไม่รู้ใส่มอนนะไม่คุ้นตาเลยจริงๆบอกจากใจนะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย ค่าต่อไปเป็น Hadron Cannon นะใช้กันอัพ 7,500 damage จะเป็น 12,000 ระยะ 53 แล้วก็ cooldown 5.1 วินะแล้วก็ตีแบบไลท์อุ้ยเสกหุ่นยนต์เอาแล้วเอาแล้วเสกหุ่นยนต์ว่ะ น้องๆ เอาจริงป่ะแค่เห็นกูเสกหุ่นยนต์แม่งกูก็อิ่มแล้วเนี่ย ถึงมันจะดูแข็งไปหน่อยก็เหอะแต่กูอิ่มแล้วแค่นี้กูอิ่มแล้วเสกหุ่นยนต์อ่ะ โอ้ยเท่ว่ะ ไอ้น้องโคตรเท่เลย เป็นการเสกหุ่นยนต์ออกมายิงเลเซอร์ใส่มอนนะแต่ขามันจมดินอะเฮ้ยทำไม cosmetic ไม่ให้เราขี่หุ่นยนต์วะโคตรเท่อะ ดิ ตัวละครลูลูสเนาะก็จะเสกเป็นหุ่นยนต์ออกมาแล้วก็จะยิงเลเซอร์ใส่มอนนะเนี่ย โคตรเท่กูบอกเลยว่าตัวนี้เท่ตัวนี้โคตรเท่ เก่งไม่เก่งไม่รู้แต่กูให้เท่ไว้แล้วอะ แค่มึงเสกหุ่นยนต์ได้กูก็บอกว่ามันเท่แล้วอะดิเฮ้ยโคตรเท่อะ ลูส นอเป็นการแบบอ๋อเหี้ยโคตรเท่อะ แอนิเมชันเหมือนเดิมอยู่นะแต่ว่าแบบเสกหุ่นยนต์ได้นี่กูบอกเลยว่าเท่จริงอันนี้กูเท่จริงยอมรับว่าเท่จริงอัพต่อเลย อ่ะเข้าต่อไปที่ท่าว่า Zero Beam ใช้อัพ 15,000 damage จะเป็น 36,000 ระยะ 62 แล้วก็ cooldown 4.6 วินะ โอ้โห Zero Beam เป็นการยิงเลเซอร์ใส่มอนนะแล้วแบบเลเซอร์โคตรเล็ก แต่ยิงรัว อ่ะ เลเซอร์เล็กแต่ยิงรัวปุ้ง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  ไอเชี่ยเมื่อกี้มึงทำให้เท่นะทำไมพอมาอย่างงี้มันง่อยอ่ะ ลูลูส ไอเชี่ยลูลูสดูดิ กูเสียดายโมเดลหุ่นยนต์มึงมากนะจริงลูลูสแต่โอเคกูพอใจ อาจจะไม่ได้ดีมากแต่กูพอใจนั่นแหละอาจจะไม่ได้ดีมากแต่กูพอใจกูพอใจมากๆอย่างน้อยกูเห็นหุ่นยนต์กันดั้มตัวนี้กูพอใจมากๆอ่ะ แต่เสียดายนะที่ cosmetic เราไม่ได้ขี่หุ่นยนต์นะไม่งั้นอ่ะทำไมลูลูสมึงไม่กระโดดขี่หุ่นยนต์ไปเลยวะให้มันจบๆไป แต่เสียดายท่ามันอ่ะมันตีเป็นแบบลายอ่ะแล้วก็ระยะโคตรจะเล็กเลยอ่ะอันนี้คือเสียดายมากๆนะ ก็โอเคเดี๋ยวมาสรุปกันดีกว่าเนาะเอ้ยเพิ่งเห็นนะว่ามอนมัน random นะใช่ป่ะดูดิไอตัวใส่ hood ไม่ได้มีใน map นี้นะ หรือเปล่า เอาแล้วมันใส่ hood มาจากไหนวะ อันนี้เหรอ อ๋อมันมีอยู่แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งหลอน กูหลอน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  โดย damage อัพตันนะของเจ้าลูลูสนะจะอยู่ที่ประมาณ 36,000 นะระยะ 62 cooldown 4.6 วิอัพตันเนี่ยตีเป็นแบบลายนะเฮ้ย กูเพิ่งเห็น เดี๋ยว ทำไมมันไปค้างอยู่บนนั้นน่ะ ไอ้เหี้ยหุ่นยนต์ลูลูสมึงไปค้างอยู่บนฟ้า ก็เท่ากับว่า map นี้มีลูลูส2ตัวหุ่นยนต์ลูลูส2ตัวนะ <laughs> ก็ตีเป็นแบบลายนะข้อเสียคือมันตีเป็นแบบลายนะอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าอัพตันแบบโยนเป็นระเบิดอะไรเงี้ยเป็น circle น่าจะดีกว่านะ แล้วก็ตีพื้นด้วยมิตีแอร์นะแล้วก็มี passive เป็นตามนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามา buff น้องบีโคมาจิกันดีกว่ามันเป็นท่าอะไรนะเป็นเวทโอเค เอาเวทไป อ่ะพอ buff บีโคมาจิเนาะ damage จะเป็น 65,000 ระยะ 64 cooldown 4.6 วิน่ะเดี๋ยวลองดูดิไอ้ follow คำสั่งอะไรของพี่แก อ่ะก็ทำการลด cooldown 10% บวก damage 10%แล้วก็ระยะ อันนี้มันไม่ได้ buff บีโคมาจิเนาะเพราะว่าเราเลือกเป็นเวทนะ ตัวนี้มันเป็นกายภาพนะ เห็นไหมอันนี้ก็จะบวก 10 แล้วก็ลด cooldown กับ SPA อีก 20 เนาะไม่ดิระยะ 20 cooldown กับ SPA อ่ะ 10ใช่ไหมอ๋อ นี่ไงเห็นไหมมันมีเครื่องหมายลูกน้ำอยู่ประมาณนี้ ก็นั่นแหละนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ารูสนะ กูบอกเลยนะ ไม่เก่งแต่เท่ ในความคิดกูคือมันไม่เก่งแต่มันเท่ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ารูรูสนะโดยรูรูสเนี่ยก็เป็นตัวละครที่อาจจะไม่ได้เก่งมากเก่งมายอะไรนะ แต่ว่าส่วนมากเนี่ยตัว Battle Pass ก็ไม่ได้เก่งอะไรอยู่แล้วนะ แต่กูบอกเลยนะว่ามันเป็นตัวละครที่โคตรเท่นะสำหรับรูรูสนะ แค่เห็นหุ่นยนต์ก็ใจเต้นแล้วอะเอาจริงๆวะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ โดยรวมนะคิดว่า Battle Pass ตัวที่เก่งเนี่ยก็น่าจะมีเมกุมิ ไม่ใช่ดิเมกุมินกับไอชิโตสนะ ก็คือน้องจิโยนั่นเองนะแต่นั่นแหละกูภูมิใจและกูประทับใจมาก กูได้เห็นหุ่นยนต์กูประทับใจมากนะ เอาจริงมันก็เล่นได้นะ มันมี summon นะ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ารูรูสนะ ซึ่งคลิปหน้าก็น่าจะเป็นรีอัสนะ ไหนๆเรามาหมวดหมู่ Battle Pass แล้ว คลิปหน้าก็น่าจะเป็นรีอัสนะก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ารูรูสนะ พื้นที่ยังว่างเปิดรับสปอนเซอร์และโฆษณาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Roblox หรือว่าอะไรก็ตาม สปอนมาเถอะนะจะได้หาตังค์มาจ่ายค่าไฟนะ แต่ว่าพวกเว็บพนัน หรือว่าพวก YouTube Netflix ราคาถูกกูไม่เอา แค่นี้แหละ